หมีมาหาแม่มาเดี๋ยวจะได้ทายาด้วยมาหมีมา เนี่ยมาม่าเอาอาหารมาให้เนี่ยเอาน้ำมาด้วยลูก หนูอย่าไปแย่งแม่สิคะอันนี้ของแม่ลูกหนูไปกินตรงนู้นของหนูอยู่ตรงนู้นลูกหมีออกมาเร็ว หมีกินข้าวมาม่าจะได้เอายาป้อนนะแล้วเดี๋ยวใส่แผลให้นะกินข้าวลูกกินข้าวเดี๋ยวมาม่าเติมให้อีกหมีมาม่าเอาอาหารมาเติมให้ลูกอ่ะลูกอ่ะกินให้เยอะๆเลย กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆเลยเดี๋ยวมาม่าป้อนยานะคะกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูกเดี๋ยวลูกๆ <laughs> เป็นกำลังใจให้แม่ลูก <laughs> ก่อนป้อนยาน้องนะแล้วเดี๋ยวใส่แผลให้น้อง น้องอยู่นี่ เก่งมากเลยให้ความร่วมมือกับแม่ให้ป้อนยาอย่างดีเลยเนี่ยวันเดียวแผลเริ่มแห้งหน่อยๆเนี่ยหน่อยๆละเมื่อวานป้อนไปเม็ดนึงวันนี้ป้อนอีกเม็ดนึงเดี๋ยวแม่ใส่เบตาดีนแล้วก็โรยผงวิเศษให้นะคะแป๊บนึง เนี่ยน้ำนะ หิวน้ำไหมลูก แม่รู้ว่าหนูหิวน้ำ เอาน้ำมาใกล้ๆเอาใจหน้าดูเห็นไหมแม่เอาใจลูกหน้าดูเลยเห็นไหมคะ หนูหิวน้ำแม่รู้ลูก กินน้ำลูกหิวน้ำกินน้ำลูกเก่งเก่ง นี่รางวัลของคนเก่งค่ะมีคะ พร้อมจะใส่เบตาดีนกับผงพิเศษตาร่มชูชีพใส่แผลให้น้องแล้วนะเพราะว่าน้องอิ่มละกินยาละมา ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่ใส่ยาให้เดี๋ยวแม่ใส่อันนี้ให้เดี๋ยวต้องลากออกมาอีกหน่อยหัวแม่ติดรถไม่เป็นไรอ่ะเลียไปก่อน ใส่เบตาดีนแล้วก็ใส่ผงวิเศษคราวนี้เดี๋ยวต้องแกะอีกซองหนึ่งมันไม่ท่วมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็น่าจะเต็มแล้วนะ น่าจะเต็มแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วนะคะให้กินข้าวกินน้ำสะอาดแล้วก็เบตาดีนป้อนทีซีไมซินแล้วก็แผลใส่เรียบร้อยอ่ะรางวัลของคนเก่งนี่แม่ให้หมีค่ะ อันนี้แม่ให้หมีรางวัลของคนเก่งโอ้เก่งมากเก่งมาก แม่ใส่เบตาดีนให้นิดนึงมันเป็นแผลสดนิดนึง มีตรงไหนอีกไหมคะ มีแผลสดตรงไหนอีกไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอายากำจัดเห็บหมัดมาป้อนนะ หายไวๆนะลูกสู้ๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาป้อนยาแล้วก็ให้อาหารกินอีกนะคะมาใส่ยาให้อีกนะ โอเคลูกน้ำเต็มๆแล้วนะลูกนอนซะลูกนอนซะ เดี๋ยวก็แห้ง ดีขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆ สู้ลูกสู้ๆเดี๋ยวก็หายลูกป้อนยาไป2 วันแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นลูกสู้ๆลูกแม่ใส่ยาให้แล้วลูก นะหมีสู้ๆนะ นอนซะนอนซะลูกนอนซะ นอนซะลูก เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดีขึ้นลูกเดี๋ยวก็ดีขึ้นลูก เดี๋ยวแม่ย้ายน้ำมาให้ เดี๋ยวแม่ย้ายน้ำมาให้ ไปเห็นไหมย้ายที่มาแม่ก็เอาน้ำเอาอาหารย้ายมาเดี๋ยวก็หายลูกนะ นั่งรอแม่สิมากินข้าวค่ะเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะคะอ่ะอันนี้ของลูกค่ะมา มาเนี่ย คนละอันลูกกินเลยค่ะกินเลยเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ลูกกินเลยลูก โยนน่ะแม่ให้ เอาป่ะ เอาป่ะไม่เอาอีก <laughs> ดู ให้ อ่ะอันนี้ของหนูค่ะนี่เนี่ยของหนูเนี่ยอ่ะคนละอัน กินก่อนเนี่ยแม่หนูยังไม่ออกมาเลย น่ารักอย่างเงี้ยนั่งรอขนมดูสิ ลูก อ่ะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กคะตัวเล็กแม่ให้ขนมค่ะ ตัวเล็ก เล็กแม่ให้ขนมค่ะดูนั่งน่ารัก